นะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปดึงรถนะครับที่ตกลงไปข้างทางบรรทุกทรายขึ้นเขาเป็นรถธรรมดานะครับ นะครับสภาพรถที่เห็นนะครับก็ เอียงนะครับ ตอนนี้อยู่ตกอยู่ข้างทางนะครับมีต้นไม้รองไว้นะครับไม่งั้นก็อาจจะพลิกคว่ำไปแล้วนะครับตอนนี้เอาทรายออกเรียบร้อยนะครับเอาเชือกขึงเพื่อกันรถรถตกลงไปนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็มาช่วยกันนะครับผู้ที่สัญจร ไปมานะครับที่ไร่ที่สวนแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการดึงนะครับโดยเชือกวินนะครับดึงเพื่อสอดไม้ นะครับสอดไม้เข้าไป ด้านข้างนะครับเพื่อให้ล้อสัมผัส กับพื้นนะครับตอนนี้ล้อด้านซ้ายนะครับลอยทั้งสองข้างนะครับ ท้องติดนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ บรรทุกทรายขึ้นไปแล้วไม่พ้นนะครับไหลลงมานะครับตอนนี้เอาทรายออกไปแล้วนะครับ จะทำการดึงนะครับใช้วินดึงด้านข้างของรถ นะครับตอนนี้ก็วินเชือกนะครับกำลังทำการดึง นะครับ ดึงเพื่อที่จะได้สอดไม้ ไว้ใต้ล้อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ทุกคนก็ ช่วยกันนะครับ ก็ประคองอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ นะครับค่อยๆดึงนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างช้าๆครับ ดึงเพื่อให้รถ เอาล้อนะครับเอาไม้สอดเข้าไปได้นะครับให้ล้อสัมผัสกับพื้น นะครับรถที่ดึงก็ต้องประคองนะครับเอาก้อนหินรองไว้นะครับมีคนเหยียบเบรกอยู่ด้านในนะครับแล้วก็บังคับวินในการดึงนะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังใส่ไม้นะครับด้านล่างนะครับ นะครับตอนนี้ก็ย้ายนะครับรถที่ดึงมาอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะทำการดึงถอยหลัง นะครับล้อหลังสัมผัสกับพื้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วยกันนะครับทั้งฉุดทั้งดึงนะครับประคองนะครับไม่ให้รถ ไหลนะครับประกอบเชือกวินนะครับ ตอนนี้กำลังยึดโยงสายวิน นะครับใส่ snap box นะครับ เพื่อ ทุ่นแรงนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะดึงนะครับใช้วินดึงนะครับ ค่อยๆดึงไปแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับค่อยๆหย่อนลงไปครับ วิน ดึงนะครับเชือกประคองนะครับทุกคนช่วยกัน ค่อยๆขยับลงมาแล้วครับขยับลงมาเรื่อยๆอย่างช้าๆนะครับ ค่อยๆขยับมาแล้วครับ ขยับลงมาแล้วครับ ครับหลังจากที่ดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับรถเบาครับ พยายามขึ้นกันเต็มที่ครับทางก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ รถธรรมดาก็จะลำบากหน่อยครับ นี่ก็เข็นทั้งเข็นทั้งดึงครับยากครับ คงต้องถอยมาตั้งหลักใหม่แล้วครับ ครับเส้นทางในสวนในไร่ครับผม ออฟโรดใกล้บ้านครับผม ไม่ต้องไปออฟโรดไหนไกลครับ เส้นทางออฟโรด ใกล้บ้านครับ แคบมากครับพลาดไม่ได้ครับหน้าฝนนี่คงจะมันน่าดูแล้วครับ แคบสุดๆแล้วครับ ถนนแทบไม่เห็นเลยครับ ข้างซ้ายเป็น เหวครับ ซ้ายเป็นทุ่งนาครับ รถผ่านได้แค่หนึ่งคันณเวลานี้ตอนนี้ โอ้โหผมนี่เสียวด้านซ้ายเลยครับ เสียววาบเลยครับ ข้างหลังบรรทุกทรายนิดหน่อยครับ นะครับตอนนี้ก็ทีมงานได้เดินทางกลับไปแล้วนะครับที่มาช่วยรถตกข้างทางเมื่อกี้นะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ถึงออกมาได้นะครับ